ถ้าฉีดโบไปเรื่อยๆ 10 ปีจะเกิดอะไรขึ้นตามมาดูกันเลยค่ะ อ้างอิงจากการงานวิจัยนะคะของ paper ที่จะแนบมานี้ค่ะ เขาศึกษาในคนที่เป็นฝาแฝดกันนะคะ เป็น identical twin เลยนะคะ คือหน้าเหมือนกันค่ะ 2 คนนะคะ ผู้หญิงเป็น case report ค่ะ อันเนี้ยมี 1 คนที่ฉีดโบท็อกเรื่อยๆนะคะ ใน 1 ปีฉีดประมาณ 2-3 ครั้งที่บริเวณหน้าผากแล้วก็ขมวดคิ้วนะคะ ฉีดมาตลอดประมาณ 13 ปีค่ะ แล้วก็ฉีดที่ตีนกาเนี่ยเพิ่งมาฉีดได้ประมาณ 2 ครั้งนะคะ ภายใน 2 ปีที่ผ่านมานะคะ ทีนี้ค่ะ อีกคนนึงค่ะ เคยฉีดใน 13 ปีเนี่ย เคยฉีดแค่ 2 ครั้งเท่านั้นนะคะ เมื่อ 3 กับ 7 ปีก่อนหน้านี้นะคะ เราก็มาเทียบกันเลยค่ะว่า 2 คนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเมื่อ 13 ปีผ่านไป ไปดูรูปกันเลยค่ะ จะเห็นว่าคนนึงนะคะที่ฉีดมาเรื่อยๆ ร่องลึกถาวรจะน้อยกว่าอีกคนนึงนะคะ ที่ฉีดแค่ 2 ครั้งใน 13 ปีค่ะ ร่องลึกถาวรในที่นี้หมายถึงว่าเวลาที่หน้าเราอยู่เฉยๆอะค่ะ มันก็จะมีขีด มีขีด มีขีด มีขีดตรงนี้นะคะ หรือมีขีดตรงนี้นะคะ อันนี้เกิดจากการยับซ้ำๆของผิวหนังเราค่ะ จะเริ่มสังเกตเห็นได้ในคนที่มีอายุนะคะ ก็อันนี้ค่ะจะเป็นร่องที่ค่อนข้างแก้ยากแล้วนะคะ คล้ายๆกับคลิปก่อนหน้านี้ที่หมอบอกนะคะ ถ้ามีตรงนี้นะคะ ห้ามฉีดฟิลเลอร์เด็ดขาดเลยค่ะ เพราะว่าเสี่ยงตาบอดได้ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อสรุปได้อย่างหนึ่งเลยนะคะ ว่าการที่เราฉีดโบท็อกไปเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้กล้ามเนื้อทำงานน้อยลงเนี่ย จะทำให้ลดโอกาสการเป็นร่องลึกถาวรได้ค่ะ ตั้งแต่เรายังไม่มีแบบสีหน้าที่เรายังไม่ได้เห็นนะคะ ว่าเราจะมีร่องหรือเส้นที่ชัดเจนนะคะ เป็นการป้องกันได้อย่างหนึ่ง แล้วเขาก็ยังรายงานอีกค่ะว่าในคนที่ฉีดปีละ 2-3 ครั้งเนี่ยไม่ได้มี adverse effect หรือว่า side effect อะไรที่รุนแรงนะคะ เราก็ยังได้ผลดีอยู่เรื่อยๆค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วสรุปได้เลยนะคะว่าคนที่ฉีดโบท็อกเรื่อยๆ ปีนึงประมาณ 2-3 ครั้งเนี่ยจะมีโอกาสที่จะเป็นร่องลึกถาวรได้น้อยกว่านะคะ แล้วก็จะทำให้หน้าดูเด็กกว่าคนที่ไม่เคยฉีดหรือฉีดน้อยฉีดไม่สม่ำเสมอค่ะ อันนี้นะคะเขาบอกว่าให้สังเกตได้จากตรงรอยร่องแก้มได้เลยค่ะ ว่าคนที่ฉีดกับไม่เคยฉีดเนี่ยร่องแก้มพอๆกันนะคะ เพราะว่าโบท็อกไม่ได้ช่วยตรงบริเวณร่องแก้มค่ะ ก็จะเห็นว่าพอๆกันแต่ร่องรอยตรงไหนที่โบท็อกช่วยได้ คนที่ฉีดอย่างเลกูล่าหรือว่าฉีดเป็นประจำอันนั้นดีกว่าแน่นอนค่ะ โอเค บ๊ายบาย